สิบนิ้วปุ่มปุ่มสันสันจูโก้ของลุงที่ขอกราบสวัสดีมายังพี่น้องปองป่ายที่กำลังติดตามรายการข่าวชาวบ้านข่าวคำย่ำแรงครับคำคอยลอยลมมื้อนี้เป็นแรงที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนนะครับปทุมธานีโอ้ยนะฮะจากมื้อเช้าฮ้อนๆเอาๆแรงมาเย็นซวยซวยวันต่อไปบรรยากาศเป็นตา <laughs> เนาะนะฮะเย็นๆจะแก้วล่องเบิ่งเด้ <laughs> เออน้ำอัดลมดอกว่านะครับเพราะว่าบ่ได้กินน้ำอัดลมโดนแล้วนะงดน้ำตาลช่วงนี้แต่ว่ามื้อนี้อยากสิกินไหมอยากสิจิบบางๆนะครับโคกเย็นๆจักขวดวันต่อไป <laughs> น้ำแข็งเย็นๆนะพี่น้องเนาะนะฮะอ่าแล้วว่าบรรยากาศน่ากินหมูกระทะอยู่เด้นะเพราะว่ายังมีหมูที่ไปจ่ายไว้ตอนมื้อวันเกิดเหลืออยู่วันต่อไปเหลือสองตายายเอ๊ะจีหมูดีบ่เฒ่ามื้อแลงเฮา <laughs> มื้อนี้พ้อกันครับแลงของวันอาทิตย์นะครับสุดสัปดาห์นะหรือว่าวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าก็สิเป็นเดือนใหม่แล้ววันต่อไปมื้อนี้เป็นอาทิตย์ที่สามสิบนะครับเดือน มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตรงกับมื้อวันขึ้นสองค่ำเดือนห้าปีมะเสงนะครับเดือนห้าถือว่าหน้าฮ้อนครับนะครับมีลมแห้งๆฝนโปรยๆชะดอกบักม่วงซะแล้วเฮ็ดให้บักม่วงติดหมากติดโอ้ปีนี้เขาจะว่าติดหลายที่บักม่วงเนี่ยนะครับสิบ่ล้นตลาดอีบ่กวนไว้เด้อผู้ใดบักม่วงหลายๆกวนไว้มื้อนี้ครับเป็นความโชคดีของลุงที่อีกมื้อนึงต้องขอกราบขอบพระคุณคุณวันนี้นครนายกนะครับคำรบที่สองแล้วเพิ่นฝากบักมะยงชิดมาให้นะครับโอ้ยเหลืองเออเฮอพี่น้องครับนะหวานกรอบหวานกรอบแช่เย็นสลัดเนาะอืมเนาะมีบักม่วงพร้อมนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้ออาศัยได้กินน้ำเพลินสองคำลบหรอครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงใจที่ดีมากๆครับขอบคุณหลายๆครับนะครับนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าดีเจขอเข่าพี่น้องเนาะนะฮะจังไดก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ลุงที่นะครับได้สรรหามาเว้าโสเลสู่ฟังเด้อจังสิตอบแทนแบบใดวันต่อไปนะครับมีโอกาสสิไปสวัสดีฮอดสวนพุ่นละพี่น้องครับเนาะหาโอกาสดีๆก่อนนะครับตั้งใจอยู่วันต่อไปกับคุณวันเพ็ญนี่บอกว่าเดี๋ยวเฮาแข็งแรงกว่านี้จักหน่อยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ได้ก่อนเดี๋ยวสินะครับไปเยี่ยมพี่น้องปองปายทางจังหวัดนครนายกทางปุ่นสวนเขาเจ้าหลายเนาะนะครับเขาเจ้าปลูกหมากไม้บากไหลขายพี่น้องครับใส่บุญมาฟาดโกบุญมามิกฟอร์ดบุญมาซุปเปอร์ชัวบ้างกับยาสีฟันสบู่นะครับแต่ยินแต่เสียงกันบ่ท่านเคยเห็นหน้ากันจักเทื่อเดี๋ยวสิไปเยี่ยมไปเยี่ยนเด้อคุณวันนี้ขอบคุณหลายๆครับได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณหลายๆครับล้างแช่ตู้เย็นไว้แล้วละนะครับเพราะได้เวลาง่วงเหงาหานอนยางไปเปิดตู้เย็นดูขนาดจนทางเป็นห้องหมดเลยลุงที่ <laughs> ขอกราบขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อซอยซื้อซอยอุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้าบ่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำสาหร่ายแดงที่เปิ้ลดีโก บรรจุในกล่องสีฟ้าฝากล่องสีทองมีสติกเกอร์รูปท่านประธานมั่นใจการันตีได้ว่าได้ของแท้ซื้อจากศูนย์จำหน่ายที่ได้รับแต่งตั้งมอบหมายอย่างเป็นทางการจากบริษัทโดยตรงเด้อหรือว่าสิเป็นผลิตภัณฑ์แคปซูลมาโนวิทครับแคปซูลบำรุงร่างกายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลเบิ่งแย่งสายตา บี ไอ Star ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลอฟ้าสำหรับคุณสุภาพสตรีครับส่วนคุณพ่อบ้านฝากไว้น้ำเนเดอร์วิวันเฮิบแคปซูลกาแฟบีสตรองครับยาสีฟันไอตาแซนปากสะอาดลมหายใจสดชื่นครับสบู่ชิงหลิงมีให้เลือกสองสูตรสูตรล้างหน้ากับสูตรทูโตบุญมาฟาดโกบุญมาบิ๊กฟอร์ดบุญมาซุปเปอร์ชั่วครับหัวเชื้อจุลินทรีย์แข็งแรงประสิทธิภาพสูงครับเอาไว้ฟื้นฟูปรับปรุงบำรุงดินศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งครับศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับทางด้านสมุนไพรลมบูนท่าถูหนวดสูดดมหอมชื่นใจสมุนไพรลมบูนนะครับฝากกันเอาไว้ ซอยสื่อซอยอุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้านะลุงที่ถามแน่ตอนหกโมงเช้ามีผู้ใดได้ฟังย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องแน่นะครับหานโยเหนียงนี่ครับนะครับ ผู้ใดฟังกันเนาะนะฮะขันฟังบ่ท่านตอนแรกๆได้พี่น้องเด้อว่าขาดตอนใดฟังบ่ท่านตอนใดพี่น้องเข้าไปที่ช่องมนุษย์ลุงเรนเจอร์นะครับมนุษย์ลุงเรนเจอร์เป็นช่อง YouTube ของลุงที่เข้าไปฟังย้อนหลังได้ลุงที่เฮ็ด playlist ไว้ให้แล้วอ่ามันมีทั้งภาคหนึ่งภาคสองนะครับฟังให้ต่อเนื่องพี่น้องครับม่วนครับนะเรื่องนี้ได้ข้อคิดหลายได้ถึงความฮักความห่วงใยนะครับนะฮักแท้และรวมทั้งปรัชญาการใช้ชีวิตต่างๆครับสื่อว่าย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งนะครับลองฟังเบิงท่านประธานเพิ่นเปิดให้พี่น้องปองปายฟังช่วงหกโมงเช้าช่วงลุกขึ้นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนแน่หรือว่าเดินทางไปทำงานจังสีอยู่ฟังในรถจังสีครับหกโมงเช้านะเปิดเอาไว้เลยนะบุญมาเรดิโอนะครับย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องพึ่งออกอากาศครั้งแรกได้พี่น้องนะครับนะมีทั้งสองภาคคนต่อไปพี่น้องฟังละมวนกุ๊บเลยล่ะจะได้รู้ว่าพระเอกเริ่มต้นจังใดมาจังใดเป็นจังใดแน่ไปสู่กับหยังแน่นะครับฝากไว้ในเด้อศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่งสั่งสินค้านะครับเข้ามาได้เลยช่วงสิ้นเดือนจังสี่มืออื่นวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดมือสุดท้ายของเดือนแล้วนะครับสิ้นเดือนอย่าลืมซื้อเป็นของฝากของตอนในช่วงสงกรานต์ว่าสันต่อไปไปเบิ่งข่าวคราวแรงนี่ครับมีหยังแน่นะครับข้าแต่ดีใจอยู่เพื่อได้กินมะยงชิดซะแล้ว <laughs> ขอบคุณครับอุ้ยเนาะสะเมียนชื่นใจนี่ล่ะโชคดีจังหน่อยที่เจ้าของนะครับมีคนตะลิโตนสงสารพี่น้องครับเดี๋ยวส่งนั่นส่งนี่มาให้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อไปเบิ่งอาคารเรียนเจอรอยร้าวแน่นอนล่ะครับผลกระทบจากแผ่นดินไหวหลายหม่องและบอนเพิ่นบ่ทันได้สำรวจครบทุกหม่องทุกบอนพี่น้องครับยังบ่รู้ว่าอีกหลายหม่องหลายบอนยังนะครับได้รับผลกระทบอยู่เพียงแต่ว่าการสำรวจยังบ่ทันได้สิ้นสุดวันต่อไปแต่นี่ครับกระทรวงศึกษาธิการสั่งระงับให้ใส่อาคารเรียนที่มีรอยร้าวจากเหตุแผ่นดินไหว ขณะนี้มีโรงเรียนหลายแห่งในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ แจ้งการเกิดรอยร้าวตัวอาคารเรียนหนึ่งในนั้นเป็นโรงเรียนรัตนาธิเบศรอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับจุดที่พ่อเป็นอาคารเรียนรูปตัว L นะครับสูงหกชั้นนะพี่น้องอ่าใส่งานมาโดนกว่าห้าสิบหกปีโออาจสิมีผลกระทบได้ตัวอาคารมีรอยร้าวแตกร้าวบริเวณชั้นห้าชั้นหกเพิ่นว่านะครับอ่าซึ่งก็ในวันจันทร์นะครับก็คือมื้ออื่นพี่น้องครับจะได้แจ้งวิศวกรรมวิศวกรกรมโยธาธิการหรือว่าเจ้าหน้าที่กองช่างจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปสำรวจอย่างละเอียดก่อนอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็ร่วมไปถึงระบบไฟฟ้าในตัวอาคารนำทั้งนี้สพฐ.ออกคำสั่งให้ทุกโรงเรียนครับเลื่อนการสอบสั้นม หนึ่งนะครับสอบเข้าสั้นม หนึ่งและก็ม สี่ออกไปก่อนส่วนอาคารเรียนที่พบรอยแตกร้าว หรือว่าเบิ่งแล้วว่าโครงสร้างได้รับผลกระทบจังสี่กับของงดให้ใส่อาคารเรียนโดยเด็ดขาดนะครับจนกว่าจะได้รับการตรวจสอบมาตรฐานจากกรมโยธาธิการนะครับแต่ในพื้นที่นะพี่น้องเนาะจังไหนเพื่อความปลอดภัยลูกหลานของเฮานั่นแหละนะครับเกิดหยังขึ้นสิบ่ได้โอเอาน้ำก้นวันต่อไปนะครับเพราะว่าผลกระทบเรื่องแผ่นดินไหวนี่เกิดขึ้นทั่วนะครับ ไปอีกจักข่าวหนึ่งครับนี่ก็เรื่องราวข่าวคราวนะครับองค์กรต้าน โกงนะเคยทักท้วงสร้างตึกสตง.ลาซานะครับนี่ก็ตึกสตง.ที่ถล่มลงมานะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเป็นหนึ่งในโครงการที่ใส่ข้อตกลงคุณธรรมนะครับซึ่งก็ร่วมกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยโดยที่ผ่านมาครับพบ ดำเนินโครงการเป็นไปอย่างล่าช้าผลว่าจังสั้นนะครับนายมานะนิมิตมงคลประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ประเทศไทยเพิ่นได้เปิดเผยว่าองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันพบว่าการสร้าง ย่อนประสิทธิภาพโดยเห็นได้จากการสร้างล่าช้าผู้รับเหมาหยุดงานเป็นช่วงๆซึ่งก็ได้ทักท้วงมาตลอดครับและก็เมื่อเดือนมกราคมปีหกแปดสตง.แสดงท่าที่เตรียมยกเลิกสัญญาก่อสร้างมาเทื่อนึงแล้วนะครับจังใดก็ตามครับ ปกติโครงการจะเปิดให้ผู้สังเกตการจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันนี่ละเริ่มเข้าสังเกตการตั้งแต่เขียนข้อกำหนดเงื่อนไขและก็ประกวดราคาต่อแต่โครงการนี้กลับบ่ได้รับอนุมัติครับเข้าโครงการข้อตกลงคุณธรรมทำให้มีบ่มีผู้สังเกตการเข้าร่วมตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มแรกวันต่อไปนะครับแต่ก็ได้รับเชิญนะครับภายหลังผลว่าจังสั่นด้านสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินครับหรือว่าสตง.นะครับเพิ่นก็ได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อความสูญเสียจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับที่เกิดแผ่นดินไหวและก็ได้เร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มกำลังและก็ ความสามารถนะพร้อมตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้นขณะที่นายสุทธิพงษ์บุญนิธิรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินในฐานะโฆษกสตงครับแจ้งความคืบหน้าในกลุ่มไลน์สื่อมวลชนนะสตงว่านะครับ กำลังรวบรวมข้อมูลเป็นกระดานข่าวให้กับสื่อมวลชนทราบก่อนเร็วๆนี้นะครับส่วนการแถลงข่าวคงจะต้องรอผลการตรวจสอบของคณะ ตรวจสอบที่นายกรัฐมนตรีสั่งการให้นะครับในรายงานภายในห้ามือนะครับเพื่อรายงานให้ทราบต่อไปนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าเอามาเว้าสู่ฟังเพราะว่าเป็นเรื่องอยู่ในความสนใจครับของพี่น้องที่ติดตามข่าวสารนะครับนะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทั้งด้านโบราณสถานนะครับของพระนครศรีอยุธยาหามองหาบอนน้ำกันพี่น้องครับก็เกิด ความเสียหายคือกันนะครับบ่ว่าว่าสิเป็นหาโบราณสถานพระนครศรีอยุธยามีรอยร้าวเจ้าอาวาสวัดกษัตราธิราชวรวิหารพระอารามหลวงในพระนครศรีอยุธยาครับ สำรวจความเสียหายพระอุโบสถเก่าแก่สามร้อยหกสิบแปดปีหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวพบว่ามีรอยร้าวนะครับผนังโบสถ์บริเวณหลังองค์พระประธานและก็ภายนอกครับรวมทั้งเสาในพระอุโบสถสามต้นนะครับและก็หินอ่อนบิดโตเพิ่นว่าจังซั่นทางด้านนางสาวสุกัญญาเบาเนิร์ดผอ.สำนักศิลปากรที่สามพระนครศรีอยุธยาเพิ่นก็ได้ให้ เจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่สำรวจตรวจสอบวัดและก็โบราณสถานนะครับเบื้องต้นมีอยู่หาสถานที่ได้แก่วัด โลกยสุธารามนะครับแล้วก็องค์พระนอนมีรอยร้าววัดกษัตราธิราชวรวิหารวัดนาพระเมรุราชิการามวรวิหารและก็เสาและผนังพระอุโบสถพบรอยแตกร้าวและก็ที่วัดภูเขาทองเจดีย์ พระประธานพบรอยร้าวหลายกว่าเก่าเพิ่นว่านะกรมศิลปากรเพิ่นก็ได้มีการซ่อมแซมฟื้นฟูบูรณะองค์พระและก็โบราณสถานเพื่อได้รับเมื่อได้ที่ได้รับความเสียหายให้กลับมาดังเดิมคือเก่าวันต่อไปเพิ่นพยายามเบิ่งแย่งดูแลขนาดสร้างมาเป็น สามสี่ร้อย ปีได้พี่น้องบ่แม่นห้าหกปีนะครับเจอแผ่นดินไหวแห้งๆเพิ่นก็ยังแค่รอยร้าวบ่ถึงขั้นกับพังลงมาวันต่อไปอันนี้ก็เว้าลอยๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าผู้ใดเปิดให้บริการเลยเด้อรถไฟฟ้านะครับบ่ต้องห่วงแล้วมื้ออื่นทำงานบ่ต้องย่านไปเฮ็ดงานสายครับรถไฟฟ้าในกรุงเทพเพิ่นเปิดใช้แล้วรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเปิดให้บริการในเวลา สิบสองนาฬิกาส่วนรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ยังคงปิดให้บริการอีกหนึ่งวันเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยก่อนด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเผยว่ารถไฟฟ้ามหานครสายนคราพิพัฒน์หรือว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลือง จะเปิดให้บริการนะตามปกติเวลา สิบสองนาฬิกาส่วนรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูครับยังคงปิดให้บริการอีกหนึ่งวันเนื่องจากต้องตรวจสอบร่าง ตรวจสอบร่างจ่ายไฟเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดเพิ่นว่าพร้อมทั้งยืนยันว่าโครงสร้างทางวิ่งของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงแข็งแรงดีครับและก็ตรวจสอบและก็ประเมินความมั่นคงแข็งแรงบ่พบสิ่งผิดปกติเพิ่นว่าจังซั่นนะครับของโครงสร้างสถานีทางวิ่งและก็ระบบรางและก็งานระบบอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็มั่นใจได้ตรวจสอบแล้วเพิ่นก็สิเปิดใช้ตามปกตินะครับคนเมืองก็สิได้ใช้ตามปกติคือกันนะครับเวลารถมีผลนี่หลีครับคู่มือนี่รถไฟฟ้านะเพราะว่าอย่างว่าที่เพราะว่าถ้ารถติดข้างล่างคนขึ้นรถไฟฟ้านะครับก็สะดวกสบายนะครับอ่าก็หลายช่องทางเพราะว่ารถหลายในกรุงเทพพี่น้องครับคนทำงานใส่รถนะครับคันละคนคนละคันนะครับคำบอกว่าเศรษฐกิจบ่ดีน้ำมันแพงนะพากันออกรถมอเตอร์โชว์ออกรถนี่ให้ว่ายอดถล่มทลายบางบริษัทบางยี่ห้อนะครับ <laughs> ปัญญารถติดอยู่บนพากันออกแซวซะอยู่ครับขับไปในเมืองก็ติดซะตัวบาทที่นี่ครับแต่ก่อนลุงที่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ให้ว่าเข้าในกรุงเทพอยู่ได้พี่น้องครับช่วงหลังนี่บ่กล้าเข้าครับเวลารถติดเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ๆจังของลุงที่มันแปดร้อยซีซีเนาะนะครับเวลาติดไฟแดงนี่ขากางเกงนี่แทบสิไหม้อยู่เนี่ยมันฮ้อนเครื่องมันฮ้อนครับ <laughs> เออไปซอกแซกกับไปนะบ่ได้ก็ยังรถเวฟเด้พี่น้อง <laughs> เออเนี่ยพักหลังนี่โอ้ยบ่เอาบ่สู้แล้วขายังบ่ไหวขาก็มีเหล็กอยู่แล้วนะความหมายนะครับก็เลยกลายเป็นว่าโอ้บ่ไปดีกว่าคันสิไปก็นั่งรถไฟฟ้าสบายใจคันสิมีธุระเข้าในเมืองนะแต่ส่วนใหญ่ก็บ่ใครได้เข้าเพราะบันไดดอกว่านะอยู่ได้อย่างไรก็อ่าข้องสองข้องสามนี่แหละครับ <laughs> เออคันออกนครนายกออกอยุธยารถลุงที่เหมาะกับขี่ออกข้างนอกอยู่ครับเพราะว่ามันเครื่องมันบ่ฮ้อนนะครับแต่ว่าคันได้ติดไฟแดงพี่น้องเอ้ยขากางเกงนี่ให้ว่าแห้งเบิดเนี่ยแปะใหม่แปะกรอบพุ่นละมันเครื่องมันฮ้อนนะครับงั้นย่ำแลนนี่มันเย็นอยู่นะครับแต่ว่าคันจอดอยู่กับทีนี่บ่ได้การเลยรถผมเนี่ยอ่ะไปต่อกันอีกจักข่าวนึงพี่น้องครับยังอยู่ในเรื่องราวนะครับมื้อนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ข่าวอ่าเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆก็บ่อยากสิเว้าเพราะปานใดแต่ว่ากันคันมีลุงที่ก็อ่านอยู่ดอกว่าแต่ส่วนใหญ่สิเป็นข่าวผลกระทบจากนี่แหละครับนะครับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนี่แหละนะครับไปอีกข่าวหนึ่งครับนี่ก็ตำรวจจ่อคดีนะครับชาวจีนหอบเอกสารออกจากตึกถล่มนะครับ ตำรวจจ่อดำเนินคดีชาวจีนดอดขนเอกสารโครงการตึกถล่มเป็นอย่างนอกบาทที่นี่มาเบิ่งครับนะยีวันที่สามสิบมีนาคมสองห้าหกแปดพลตำรวจโทษสยามบุญสมกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าผบชนครับและกับพลตำรวจตรีนพสินพูนสวัสดิ์ รองผบชน เดินทางลงพื้นที่อาคารถล่มชี้แจงกรณีพนักงานชาวจีนของบริษัทก่อสร้างอาคารถล่มเข้า อ่ามานำเอกสารออกไปจากพื้นที่เกิดเหตุพะนะ พลตำรวจตรีนพสินว่าว่าพื้นที่เกิดเหตุเป็นท้องที่ความรับผิดชอบของสน.บางซื่อโดยพื้นที่ตึกถล่มกทมประกาศเป็นพื้นที่สาธารณภัยเป็นพื้นที่หวงห้ามในการปฏิบัติหน้าที่บุคคลที่มีความเกี่ยวข้องจะเข้าพื้นที่ต้องอ่าได้รับการอนุญาตก่อนกรณีดังกล่าวเมื่อได้รับแจ้งเหตุชายชาวจีนสี่คนนำเอกสารจากอาอาคารจอดรถที่อยู่ด้านหลังตึกถล่มซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่หวงห้ามตำรวจชุดสืบสวนได้ออกติดตามพบชายชาวจีนอ้างเป็นผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างอาคารดังกล่าวนั่นมาสร้างว่าเทนอบาทที่นี่มาตรฐานจีนมาแล้วครับตำรวจจึงแจ้งให้คนงานทั้งสี่คนครับนะฮะนำเอกสารมาส่งมอบขึ้นเบื้องต้นตำรวจตรวจสอบชาวจีนทั้งสี่คนเป็นพนักงานของบริษัทผู้รับเหมารวมถึงตัวผอ.โครงการนะครับ ที่ Work Permit นะส่วน แฟ้มเอกสารจำนวนสามสิบสองรายการนะเป็นเอกสารเกี่ยวกับผู้รับเหมาสำเนา อาร์ เอฟ ไอ เอกสารความเห็นคำชี้แจงและก็รายละเอียดของผู้รับเหมาผู้รับเหมาเช่าช่วง งานแบบวิศวกรรมและก็สุขาภิบาลเป็นต้นซึ่งตำรวจก็ได้ตรวจยึดเอาไว้ส่วนชายชาวจีนทั้งเบิดกับอนุญาตปล่อยตัวไป ด้านพลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์นะครับเพิ่นก็ได้ว่าว่าขณะนี้สำนักงานเขตจตุจักรครับเตรียมส่งเจ้าหน้าที่นิติกรดำเนินคดีกับชายชาวจีนสี่คนเข้าพื้นที่ประสบสาธารณภัยโดยไม่ได้รับอนุญาตนะเมื่อมีการแจ้งความตำรวจจะเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีฐานเข้ามาพื้นที่ที่ปิดกั้นโดยบ่มีอำนาจหน้าที่บ่ได้รับอนุญาตจากเจ้านาเจ้าพนักงานขอย้ำว่าการเข้ามาในพื้นที่เกิดเหตุครับตึกถล่มมีข้อบังคับ ติดประกาศเอาไว้แล้วเข้ามาต้องได้รับอนุญาตจากผอ.เขตหรือว่าผู้ว่ากทมนะครับชายชาวจีนซึ่งก็เป็นพนักงานของบริษัทผู้รับเหมานะครับแจ้งว่าต้องการนำเอกสารไปแจ้งเคลมประกันซึ่งต้องดำเนินการภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับขั้นตอนต่อไปเจ้าหน้าที่ จะตรวจสอบว่าเอกสารใดเป็นเอกสารจำเป็นและก็เอกสารใดบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทางคดีหรือบ่ด้านพลตำรวจโทสยามกล่าวว่าการถล่มของอาคารหากมีผู้กระทำความผิดอาจบ่มีความจำเป็นจะต้องใส่เอกสารมาพิสูจน์นะมาตรวจพิสูจน์เพิ่นว่านะครับเพราะมีนักวิชาการสาขาวิศวกรรมที่จะเข้ามาประเมินโครงสร้างอย่างละเอียดอีกเทื่อหนึ่งหาสาเหตุที่ทำให้อาคารถล่มเอาบ่แม่นบริษัทคนไทยรับเหมาดิครับ ผมก็หองก็หูเด้ <laughs> มาบริษัทจากต่างประเทศบริษัทจีนมานะครับเขาก็หูกิตติศัพท์เด้ <laughs> เรื่องลดต้นทุนนี่นะครับเอาเบิ่งกันครับผิดก็ต้องเจอเจอดำเนินคดีแล้วครับคนตายบ่หน่อยปานนี้นะครับเฮ็ดสะเพาว่าได้แล้วเป็นบ่พี่น้องบ่ได้มาตรฐานต้องถูกดำเนินคดีตัวนะครับนี่แหละคนเฮานะครับหวังแต่เงินหวังแต่ผลประโยชน์หลายกว่านะครับความปลอดภัยนะในการรับผิดชอบต่างๆนานาสิมาโทษแผ่นดินไหวอย่างเดียวบ่ได้เพราะว่าตึกในประเทศไทยนี่ครับบ่น้อยครับขนาดตึกสร้างมายี่สิบ สามสิบปีก็ยังบ่หล่นบ่ร่วงบ่พังเลยวันต่อไปกำลังก่อสร้างอยู่ก็มีก็บ่เห็นพังนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆตึกนี่พังลงมานั่นหมายความว่านะครับนะฮะบอกแล้วว่าอยู่เมืองไทยครับเทวดาอารักษ์ที่รักษาเมืองไทยรักษากรุงเทพนี่เพิ่นแข็งเนี่ยนะครับคันคนมาแบบทุจริตมาแบบบ่สมหนสมควรนะครับเจอนะครับล่วงทุกไร่ผมบอกได้เลยนะครับนะพระสยามเทวาธิราชพี่น้องครับปกปักรักษากรุงเทพมหานครเมืองไทยเพิ่นศักดิ์สิทธิ์นะครับนะฮะ ที่มาเฮ็ดแบบนี้นะบ่ได้เด็ดขาดวันต่อไปฉะนั้นครับเรื่องแบบนี้ต้องเชื่อไว้เด้เพิ่นว่าสิ่งที่เฮาเหลียวบ่เห็นนะครับอำนาจเทพเทวาที่เพิ่นปกปักรักษาความร่มเย็นเป็นสุขของคนไทยเฮามาคดมาโกงมากินเล็กกินน้อยเนี่ยไปบ่รอดดอกครับนะฮะเอาเอาสำเนียงก่อนช่วงแรกของรายการข่าวชาวบ้านข่าวค่ำยามแลงกับลุงที่ช่วงวันอาทิตย์นะครับสิได้เฝ้าฟังเฝ้านอนตะเวียงตะเว้นมืออื่นทำงานเด้ <laughs> สิ้นเดือนพร้อมรับเงินเดือนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองครับ